คะแนนเท่าไหร่แล้วเนี่ย
ฮะ
คะแนนเท่าไหร่
คะแนน79 สวัสดีทุกคนตอนนี้อยู่กับช่องช็อกโกแลตชีวันนี้เรามาเล่นเกม
คะแนนความดี
Free Fire กันนะฮะ100อีกแล้วเหรอ
มันขึ้นเร็วเถอะวะ มันขึ้นจากอะไรวะ เมื่อวาน97
มันขึ้นจากที่แบบเหมือนแบบเราชนะแล้วเราก็เล่นต่อไปเรื่อยๆแหละ
บวก1บวก1บวก 1ไม่ตรวจพบการโกง
แต่ก็ไม่รู้กัน ก็
อุ้ยมันมีลบด้วย-8วิดีโอที่บันทึกไว้ ฉันบันทึกวิดีโอความชนะฉันไว้
วันนี้ก็มาเล่น Free Fire กันนะฮะ แล้วก็มาเล่นกับคนที่โทษเรานะคะว่าไปช่วยเขาไม่ได้ แล้วกระทั่งที่มันมีอีกตัวมันยืนอยู่ตรงนั้นแล้วมันก็ยิงเข้ามา เอาเรื่องจริง แล้วมันจะไปถึงก็ยิงเข้ามาไหน ไปสิ ไม่เชื่อหนูอีก
ฉันไม่ฮิวใจเลย ฉันไม่ฮิวแล้ว
เอา
ฉันไม่ฮิวใจหรอก ฉันเบื่อเธอ เธอโกหกฉัน
ไม่ได้โกหกก็คือหนูยิงมันดาวนึงก็คืออีกตัวมันยืนอยู่บนตรงนั้น
แล้วยิงมันดาวแล้วมันยืนอยู่แล้วจะวิ่งไปหามันทำไมวะให้วิ่งกลับมาคืน
ไม่ได้ก็
มันยืนรออยู่เป็นเพื่อนกันอยู่ตรงนั้น
คืออีกตัวมาจาก
เตเตเตสุจักจีนให้ปุกนะให้เออ
มันยิงไง มันยิงไง ถึงอะไร
สุจักจีนให้ปุกนะให้เออ
ไม่ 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 ไม่เอา
ให้จากอะไรจะปันสลดนะ
ไม่
สุจักจีนให้ปุกนะให้เออ
เอาก็อันนี้พูดจริงๆก็
ปุอายไอ้ก็ยังจำกูแล้วมังปลอนจีวนอกันดิกันยังก็ต้องปันมวง มึงสมองวิ่งไปทำไม ให้เตปันเราไปช่วยให้ยุง วิ่งกลับมาช่วยปีก่อนก็แล้วได้ก็เพื่อนมันก็ต้องไปช่วยเพื่อนมันก่อนถ้าเราช่วยคันไกลได้ก่อนเราก็ยิงกันคืนได้ ม่วงไอ้สมองแกเกมสมอง
ไม่ได้สมอง
ยากแก้เกมเลยปุฉลาด
ก็ที่จริงจะวิ่งไปแล้วไงแล้วมันยิงหนูตายก่อน
เต ผมมือยิงไปผมมือวิ่งไปมองปลอนมองสิ่งจะไม่ฟาร์มมึงจะไปฆ่ามันแล้วมึงจะไปฟาร์มของ
ก็หนูไม่เห็นปี
ไม่ให้เตไปกูนักลอยหมวงเกมต้องจะว่าต้องจะว่าเตเตเตให้ปุตังงัดให้ปุจื้อ
ก็หนูไม่เห็น
ให้ปุจื้อให้ปุจื้อ
ก็หนูไม่เห็นอะทำไง
ให้ปุจื้อ
เอาเรื่องจริงหนูไม่เห็
เตให้ปุจื้อ
น
ให้อ้วเลยให้
ไปไหนก็ไปเลย
เตให้ปุจื้อ
ก็หนูไม่เห็น
ให้ปุจื้อม้วนให้ปุจื้อแต่เวลามึงเล่ให้ปลอนจุยมึง กระไดปลอนโตน
ไม่รู้ใครช่างมัน อิง
นี่เรื่องปันเครื่องจริง ปันเครื่องเจมไม่ปันให้
มันมีคนยิงอยู่
ปันเครื่องให้เลยปันให้เนี่ย
เห็นคนวิ่งไปทางนั้นไหม
ปันเครื่องให้จิม ใครวิ่งมาเยอะแยะ
เขาจะไปรู้ไหมล่ะไหนคน
ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรให้ต้องเล่นคนอื่นก่อน ลองเจอ
เออจะวิ่งไปจะขี่ไปชนมัน
มีคนแล้ว จืมแล้วจะจืมแล้ว
ไม่เชื่อก็ไม่ต้องเชื่อ
จะจืมแล้ว
ตามมาทำไม
เอามันขึ้นไปตอนไหน
ตามมาทำไม ไม่เชื่อหนู
ให้เจ้าจืมแล้ว
แล้วเชื่อหนูตามหนูมาทำไม
ให้เจ้าจืมแล้ว
จะตามหนูมาทำไม
เจ้าจืมแล้ว
จะตามหนูมาทำไม
ให้ปืนโตนม่วงมึงจะขับแล้วเจ้าให้ซะดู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  ปั้นละปั้นละได้ละ
เหมือนว่ามาจากอเมริกาใช่ไหม ดูก่อนแฮะ
อะไร
เหมือนว่าสามารถฮะ อยู่ไหน ไม่เชื่อก็ไม่ต้องเชื่อ
เคยเจอจืมมึงแล้วกูช่วยให้มึงปล้นจิตเลยหัวหนอให้กูเข้าใจ ให้มึงเข้าใจว่ามึงจะวิ่งไปตายทำไมทั้งที่มันดาวแล้วก็ปล่อยให้มันดาวไป
เอาก็ไม่รู
แล้วเพื่อนมั้นยืนอยู่ด้านข้างอีกคนหนึ่งแล้วไม่เห็นบอกมันจะยิงแต่คนที่มันจะยิงมันตายบอกแล้วไม่ดูเพื่อนที่มันอยู่ยืนอยู่ด้านข้าง
ใช่ใช่ใช่
เย้ รอจะว่าเด็ก
ห่วย ไปเล่า
นี่ก็จีเจอ
หาคนยิงเรา
จีอ่ะเดินเป็นวนเป็นวน
ไม่ต้องมานิมนต์เลยเจอคนแล้ว
จีอ่ะเออจีเจอก็จี ปั่น
ไม่เคยช่วยหนูเลย
ไม่เคยช่วยเราแต่ชุบชีวิต
<laughs>
แต่ว่าไม่เคยช่วยให้ม่วงเคยชุบชีวิตให้ฮะจะช่วยให้ผมก็ตอนจะช่วย
เอาขอโทษได้ไหมล่ะ
มัวก็ช่วยให้อีแจ๊ดโดนแล้วก็ช่วยด้วย
เดียวเอง ไปชุบพี่ชุบชีวิตแค่หนูครั้งเดียวเองหนูจะไปชุบชีวิตพี่
เตะเตะเตะจุจะวางเตะจุจะวาง
ตั้งหลายครั้ง มาทำไมไปเลย
มองไม่เคยจี
ไป
นี่เย็นนำค้างลงแล้ว
ตันให้
เอา
มองไม่เคยจีตันให้
ไปแล้ว
ก็แต่ให้แล่นยุงไม่เคยจีตันเตะจุจะวาง
ห่วย
อาปียังวิ่งไปทันหนูกลัวหนูตายแต่ม่วงกูเคยให้กีตันเลยจะชุบชีวิตม่วง ม่วงไงเคยปลนไปให้เตะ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 ม่วงเคยปลนไป
ไม่ใช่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  ไม่เลิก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 
จะว่าด้วย
ขอโทษได้ไหมขอโทษได้ไหม
ผิดก็ต้องยอมรับผิดไม่ใช่ว่ามาเถียงข้างๆครู
ขอโทษได้ไหม
เถียง ไม่ใช่ว่าจะมาเถียงแกมสะแกม กลงน่ะในมึงต้องยอมรับว่ามึงผิด
หนุ่ม
ยอมรับความจริงมันไม่ตายหรอก ดูคนข้างหน้าน่ะ
ไม่เห็น
นั่นวิ่งกระโดดโดดดงโดดดงโดดดง
หนูมาที่อื่น
ดูเปียนะ
รถต
ตอนเดิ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 นิเฮ้ยตายเลยเลยเรียบร้อยเลยเกราะแตกเลย
ด ดี เดี๋ยวหนูก็ตายตามนะ มันยิงกันตรงไหนอะ
ให้เบื่อมองสมาธิ
อาบน้ำเลยพรุ่งนี้ไปสอบ
ให้เบื่อมองสมาธิ
เคยเห็นโรงเรียนสรคไหมนี่ไปสอบสรคพรุ่งนี้
เบียร์ให้กบจี ให้จิบ สิทธิ์เก่าเนี่ยสิทธิ์เก่ามีกบจี
ครูเขาพาไปจะก็ไปทำไมเนาะ
ไอ้กบจีอีนัดสอบกศนดังให้จีสอบอ่อนกุศลขอให้ก็นักเรียนสรคอนะให้สอบกศนน่ะมึงขึ้นแม่วะ สุดยอดนะมึง โทรศัพท์ให้เบียร์หมื่นได้ โทรศัพท์ให้เบียร์หมื่นเลยกระซำโทรกระซำหับเน่าเน่ามงกระแส โทรศัพท์ให้โทรศัพท์ให้20,000นะ24,000นะโทรศัพท์อะปีอะ ถ้าตกอะแค่หับ สักแค่หับ 199มึงจะเทียบนอนอะโทรศัพท์ให้
เอามา ไปที่อื่นแล้วไปตัวแล้ว ใครยิง อีหนู ใครยิงน้องฟ้าต้องตายอย่างสงบนะ
ชั่วชาติสัตว์หมามาก
ได้ลูกซองมาแล้ว
ให้กับบืนด้วยลูกสอง
เพราะปีคนเดียว เพราะปีคนเดียว
ไอ้จังบอต้องจะเรียบไอ้จะเรียบบอเลย
อ่ะ
แหงโตนก็ไม่ไอ้จังบอ
เพราะปีคนเดียว
ทุกคนข้างหน้านั่น
ยิงมาสิ
มันวิ่งอยู่
ยิงมาสิ
ยิงกับปืนเฮ้ยแหบ จีลอง ดู ได้ตังค์ตัวแทน คนข้างหน้าคนข้างหน้า กลับไป ลงไป
ครอบครัวเลยนะตีจ้ะ
ไปดิ มึงไปสนใจทำไม มึงก็ดิ่งวาวเนาะ ตาย ยิงตายแล้วก็หนีจะไปยืนรอเพื่อ อูอีกคนนึง เฮล ไม่ต้องเข้าหรอก ใครนี่โอ้ไม่ใช่วะ
อะไรอะไร
ใครก็ไม่รู้ไม่เอาหรอกยิงใครก็ไม่รู้ ใครก็ไม่รู้ ไม่รู้จักไม่รู้ใครก็ไม่รู้
ใครยิงอ่ะ
ไหน นู่นคนข้างหน้า มันยืนทำไมน่ะมันยืนเป็นพระอินทร์อยู่นะ
ใครอ่ะโอ้
ใครก็ไม่รู้ มาทำไมก็ไม่รู้ไม่เข้าใจ มันจะปั้นให้วะเนาะ ไป
ไปไหน
ซื้อเบียร์
นู่นนู่นนู่นคนตรงนู้นอ่ะ
ตรงไหน
นู่นน่ะ เขาวางไอ้วอลอยู่นู่นน่ะ
กูเห็นแล้วนะ
นู่นน่ะนู่นน่ะยิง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 
เห็นแล้ว เอ้าใครยิงกูวะ เอ้ากินเร็วกินเร็วกินไปไหม
ฮะอยู่ไหน
ยิงมัน
แล้วมันอยู่ไหนล่ะ
นั่นไงสองคนน่ะเร็วๆ3-4 คนน่ะ ยิงมันก่อน
หิวก่อน
ไปยิงมันให้ตายก่อนไม่ต้องมาฮิว เร็วๆมันมีเลือดรออยู่ ไปจับตันก่อน มันมีสองคนไง
ตายแล้วใช่ มันใช้ปืนอะไรอ่ะ ยิงไกลแท้
ไม่มันส่องกล้องไงมันก็เลย ยิงอันนี้
มันน่ะยิงในบ้านเราทีนี้มันยิงไม่โดน
เดาออกเลย ให้แอด
ไหนอ่ะ มาลงที่สันดานโอ้ my god ที่ไหนเนี่ย โอ้โห เออ
ไหน ถึงไหนแล้ว หาได้วันละ 500 แดกวันละ 5,000
ฮ่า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 
เป็นไร
ใครยิง ทุกคนเห็นคนยิงไหม ใครยิงนู่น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 ตัว มันเข้าไปใน บ้านแล้วมันก็ตุยแล้ว แล้วมันก็มีคนยิงกันสองตัว มันมีคนยิงกันสองตัวนะคะ เราไม่รู้เราก็ขี่รถไป ส่ง ยังไม่รถแล้วมันขี่ นู่นนะแค่แล้วก็ขี่รถชนมันไป ก็ ทุบมันหัวแตกตาย แล้วก็มีอีกตัวมีอีกตัวแล้วก็ ทุบมันหัวแตกตาย แป๊บนึง โอ้ย
ผู้ใดเอาหยังนี่แต่ข่อยอยู่ซื่อๆข่อยบ่ปาก ข่อยบ่ปากบ่ติงบ่แม่นเรื่องของฉันค่ะ ไม่ใช่เรื่องของฉันฉันจะไปพูดทำไม Help me Help me จ้าจะ help me นะฮะให้ดังบึนปลึงซ้ำ แกยังไม่ได้ปืนเลย
หาสิ
ยังไม่ได้ปืนสักกระบอกเลย อืม ผู้กันเพลิงผู้กันฮอติงหมุยแล้วให้ชิงจีกูกัดชีวิตกูบันเนียไหน มึงให้จะกัดชีวิตกูบันเนียไหนให้มอนหน่อยไหมให้ผู้กันฮอสักอย่างหน่อย
ฮิวตัวเองก่อน นั่นไงตรงระเบียงอ่ะ
หิวอะไรล่ะมันไม่มีปืนไม่มีอะไรเลย
ระเบียงนั้นน่ะ
ไหนไม่มีอะไรเลยโล่งโจ้ง
บ้านล่ะในบ้าน
ให้หมดวงยังให้ในบ้านได้เจี้ย ไปตายเอาดับหน้าลูกไปตายเอาดับหน้าไป
ไปเลย ความหวังของหมู่บ้าน
ให้เจ้าเกิดความหวังของหมู่บ้าน ให้เบื่อตู้บันเน่กับบุกันนอนสักอย่างไหม
ชั้นสองชั้นสอง
ไหน ไม่มีอะไรเลย ชัว ชัวชาติศาสตร์มังกร
คุณทำอะไร คุณทำอะไรไม่ให้ชิม
ชิม ชิม เลยเรียบร้อย วิ่งไปหาความตาย
ไปนอนก่อนเย็น ยายไปนอนเด้อ
เดี๋ยวพี่จะไป